เลยได้ฮะข้ะมาเด็ดด<ๆ>็ดดเดิบา้ายังไดะตัวนี้ยังดึงเข่าขอางขมาฮ้องถือ,ต,อ,อ,อต,ตัวนีุ้กจรงจาโอ้นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่เนี่ยุกตัวนี้สบายดีทุกคน สบายดีสบายดียามเช้าทุกคนบรรยากาศยามเช้าเนะี่ยโคตรเย็นเลยทุกคนในบะ้านนะเมื่อคืนนอนหน้าทุกคนเลยใส่เบ็ดปลอมปะไปมาสิดพยายามเบ็ดปลอมอุ่นเครื่องก่อนตอนนี้ยการจังค่าน้ำห่วยนะ,ะประกาศดาวนะี่จะเชิญได้หรือบอลมัขึ้นหนาวจนเย็นแห้งเลยแนละ้น,นี้ก็พกมุ้งเข่งนะทุกคน เชียงนุกเชียงกาเชียงไก่ก็เริ่มออกจากคอนเลยเดี๋ยวอุ่นเครื่องจังหน่อยไปยามเบ็ดทุกคน ยายเต็มนองเลยทุกคนเอ้ยน่ะสงสัยมีตัวถือหรือได้หายจมเลยเอาสิยำ่ำแต่เทิงแต่เทิงลงมาหลุมทุกคนแถวนองนะครับพ่อเอามากับสมุนคือเก่าเนี่ยนะสิตัวตัวน้ำมีหวังแหละคับตัวน่ะติดฟอมจม,จมๆเลยของแล้วทุกคนเอ้ยใครแต่บุของลงเลือบ้านไดน ที่เพียงอยู่แอลกับเอิกหรือว่าคอนี่แหละ นำบกแห้งเลยทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าปลูกพางลายแถวหุ่นนี่บกแห้งกว่าห้องมาใส่เบ็ดคันตะกี้น้องทึงอันนี้จะถือหรือบอ่อได้อ้าวจะโคตรหนาวเลยนอนหน้ามาคืนนี้ให้กินด้วยแไก่แบบมันเห็ดห้างอยู่เห็ดห้างมันใช่ตารางเถียงนะ มันกินเจ็บขนาดเกาอยู่เกือบบัดคืนคือบทีนบงถ,ถ,ถือแต่ว่าวานนหฮดถิ่มมาเนี่แหละต้องใส่พวกน้ำประดิษอยู่ป่าเลยมันดึงเข้าป่าไงพวกนี้ไิกินมันดอก มอยเอาเหงือกุ้งบุตรลิตัวนี่ยไม่มีเอียนแทนนี่เบ็ดเก่าที่วิแล้วนี่นพคนแหละอาตั้เย็นคือน็อตไข่เลยนี่เห็นลงมาเห้ย หนาหน้อยนี่ตัวนี้ลังนี่มีอาการแล้วบูเลือแล้วนี่โอ้ข้องนี่โอ้ถือบ่สรังมีอาการหัวถึกถือเลยมันข้องข้องไหมแล้วมันออรูดเบิ่งขึ้นิถึกนี่แหละขย่างมานำตีนใส่ไปนำตีน มันมันลังต่อไปนั่นสองลังนะทุกคนมันดึงเลยได้ฮะเข้ามาเด็ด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 ยาสีบายังได้ฮะตัวนี้มันดึงเข่าหวังเข้ามาเลยนลังตัวนี้นี่ตัวนี้ฮะก็ดึงเขาได้นี่นันนั่นนั่นนั่นนนอ้ยมีหวังนะนี่นีนี่ติดจับได้ทุกคนเลยเนี้ยเนี้ยโอ้ยเลือกได้นี่ Ồ, oh. phụ nào áo bọn Để đọc áo coi thôi con dục tôi nè, nè, đấy nè, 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 lăng nè, nè, ตาไปได้หมดโอุ้ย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 อ้ยุ้ยล่ะ スリットのおい。 กระบวนการแถว yeah

มาแล้วทุกคนหมุดลงไปแล้วโบเห็นอย่างลุดขึ้นมาเบ็ดกะเกี่ยวที่ขอบหมุดลงไปแล้วบวดข,บดกข,ดขอกบัว,วเปียกบนถือปลาโอ้ยก็โบมาหันแล้วเนี่ยเย่ถือปลาว่ตัวนี้มันลมพัดอะไรมากองกัน ถือเลีรุกตรงนี้กันโอ้ได้ถูกแล้วบ้านบุหอยลายทุกคนเอาแช่หวยนะเพราะว่าน้่นมันบนะุหรี่น่ะเยอมือหนาไปลองแถวน้ำคำท <c oughs> างชันเลยแล้ว มานมานมานมาล่างต่อไปอีก cột nồi ướp bệt học về hôm cần bớt thuộc này thì theo thầy hôm cái đây này lôm làm lại về hôm cần เยวเอาหมอนี่กอน,นคือคือเนี่ยหมอนี่กอดเกี่ยวกันขกักเพลสต์นั้นหวานแล้วนะบุถืกอีกบอกอบุถืกตัวนี้กันโอ้ปลากระยง,งน้อยดิยปลากรดน้อย เดี๋ยวถือทุกคนนะตัวไหนตัวเดียวเนี่ยลองแดงแดงมนัมนมนันมันตะเกียบเคยมาดูดปลาในพื้นคัวนี่แทุกคนแต่เขายังน้นอยอยู่เลยมันเลอกเลยในพื้นคัวนี่ปลาบื่อึดอีกตะกี้บัดนี้มันใส่เวทเกลือคัวนี่เคยหักลายเถื่อยได้คัวคำน้ำห่วยขาวนี่ Đá, anh nhuộm trong pẹt cao pi rồi nè Một tiếng nữa Cứu đi tụi này Chụt chua lên tụi này Nhanh Cô thử lấy đấy này. Ngoài, đứng lông cô chắc Ui, ai nhầm ở Ui cốt nói à. Ôi bụi tôi nhảy được con á man man mà ăn con Bái <laughs> <laughs> à, này Cũng theo thân này là Bà theo lùm to Bà cu theo คนน้อยทุกคนกระปูมากินมันแหละยังบ่ตายอยู่ยังลอยได้อีกยู่ปูเจาะกินไฉมัน มาขอทุกคนนี่โมใหญ่ปาได้โอ้มอนี่ปลาดุกทุกคนเห็นปะนอนอยู่ในพื้นน้ำนี่เห็นปะนี่ของไม้นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยปลาดุกตัวนี้ โอ้ Ooh, ตัวดำตัวนี้ปลาดุกตัวนี้ดิมันมันมันเกือบหลุดทุกคนเกือบหลุดมันหนาวหรือป้าโบอยากกินเบ็ดทุกคนเลยถามันอากาศฮอนหน่อยหนึ่งอันน่าจะกินนะให้ไปทาง ได้ๆล้แล้วอ่ะมานมนลังต่อไปแค่สิบิดเดียแหละยังอีกโบราณทุกคนประมาณ3าสหลังีง อันนี้ทุกคนผลงานมานี่ไอปลาเบืงหนึง่งสองสามสี่หา้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดชิชชชชองโตทุกคนโอ้สัตว์ตัวใหญ่นี่ได้ลายเติบได้ตัวชิบสามนะเอาขึ้นเมื่อวานนี่เขาอย่างกลับคืนมา,เ,าเห็นปลาถือเวทเขาก็เลยเก็บเอาทุกคนฮะมัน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  เดี๋ยวบัดนี้เขาไปหาเห็ดกินกี่ข,ข้าวก็โทษสิไปตัดเอามาให้บ้านไปเห็ดห้าหวหัวอยูห่หน้านลำโพงเลยเพราะว่าผ่านเข่าอันน้ำแล,ล้วลก็หัวคางหนึ่งยังหมดแล้วทุกคนยังก็จะเวทหัวร์นะเดี๋ยวพบพออันคลิปหน้าทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาคอยกดไลค์กดแชร์แลกคอมเมนต์ให้กำลังใจส่องเพลงวันนาเนาะบาย,บายเดี๋ยวพอพอันคลิปหน้าทุกคน